สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่องการ์ตูนสามอาตี้ทีวีนะครับ วันนี้ผมจะทำมาทำคลิปโดราเอมอนเพลงนะครับ ก่อนอื่นผมจะเลือกรูปในก่อนเลยครับ นี่ นี่ เลือกเลยแล้วก็กดเช็ค แล้วทุกคนเห็นตรงรูปบวกไหมครับ กดไปตรงรูปบวกนะครับ แล้วมันก็จะให้เลือกหลายรูปแบบเลยว่าเราจะแบบไหนนะครับ สมมุติผมจะโนบิตะครั้งแรกเป็นแบบนี้ก็กดเช็ค แล้วก็ใช้อันเป็นรูปเครื่องบินเช็ค แล้วก็เอานี้เป็นรูปนี้ เอาเป็นแบบไหน อันนี้เช็ค แล้วก็เอานี้ให้เป็นแบบนี้ เช็ค พอแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำแบบนี้อีก อืม แบบไหนนะ แบบนี้ดีกว่า เช็ค พอแบบนี้เสร็จนะครับ ก็จะมาแบบนี้ต่อเลยนะครับ แล้วพอแบบนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะมาเลือกอันนี้นะครับ เป็นแบบเนี้ย มีหลายแบบเลย แล้วอีกแล้วผมก็จะมาเลือกเหมือนเดิมเลยไม่รู้เป็นอะไรกับหน้ากันนะ ผมจะมาเลือกแบบนี้นะครับ แล้วนี่อันสุดท้ายผมจะมาเลือกอันท้ายสุดแล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ไม่รู้มันจะสูงหรือเปล่า แล้วเราก็กดไปตรงรูปเพลงแล้วผมก็โหลดเพลงมาแล้วนะครับ นี่ห้าสิบเก้า นี่เดี๋ยวให้ฟัง อันนี้เพลงมาจากไหน ตัดออกไป ตัดยังไง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมใช้เพลงเลยดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนของหนังก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่กดบวกใช้ แล้วผมจะมาฟังดูนะครับ ผมต้องเลือกแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ผมจะนี่ออกยังไงอ่ะ ต้องตัดเหรอ อ่า ฉันเป็นไอติมฉันตัดไม่เป็น ก็ผมจะเอานี้ลง YouTube เลยนะครับ ก็กดมาตรงนี้นะครับ นี่พอกดเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอ stop นี่ก็กดตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ก็รอมันโหลดมาน่าจะโหลดนานหน่อยขอ stop คลิปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะกดแชร์นะครับ ผมจะลงคลิปนี้เลยนะคะ จะมีสองคลิปเลยนะครับ ผมจะลงสองคลิปในเวลาเดียวกันเหรอ ไม่ใช่ แชร์เลย แชร์ไปใน YouTube นี่ไงก็เข้ามาแล้ว นี่คลิปโดราเอมอนของผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ยังไม่จบหรอกเดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าโดราเอมอนนะครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ ผมก็จะอัปโหลดเลย ก็ใครชอบคลิปที่สองคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย